สวัสดีครับ ผมบัณฑิตคำสีเมืองนะครับ ก็จะมาเล่าเป็นคลิปที่สามนะครับหนึ่งสองแล้วก็สามครับเป็นคลิปที่ผม อยู่ในสนามรบนะครับ แล้วก็ได้รอดตายอย่างวุดบิดนะครับ เส้นยาแดงผ่าแปดนะครับ มันก็เป็นเรื่องเก่าแล้วล่ะที่เคยเล่าแล้วนะฮะไม่ว่าช่องของ ท่านผู้การนะครับหรือว่าช่องของคุณหนุ่มแต่ผมก็เอามาเล่าผสมผสานมาบวกรวมกันนะครับในในในช่วงระหว่างที่เราขึ้นปฏิบัติหน้าที่นะครับ แล้วก็มีการ เตะกับระเบิดนะครับถึงสองครั้งสองครั้งสองครานะครับผมก็ก็รอดได้ทั้งสองครั้งนะครับ ในยุทธการ บี แปด นะครับช่องบกน้ำยืนนะครับ การโยกย้ายออกจากค่ายเราไม่รู้เลยว่านะครับ เราจะไป ตกที่พื้นที่ใดนี่ไม่มีใครรู้นะครับ จะรู้เฉพาะผบ.ร้อยนะครับ แล้วก็นายทหาร ยุทธการนะครับหัวหน้าส่วนแยกนะครับ ซึ่งเรานั่งรถไปนั้นเราไม่รู้จุดหมายปลายทางเลยว่า เขาจะพาเราไป ที่ใด ภาคไหนสรภูมิไหนนะครับ สมรภูมิใดนะครับอันนี้เราไม่รู้ จะรู้ก็ต่อเมื่อรถมันไปถึงปลายทางครับรถขนส่งเราซึ่งเป็นรถบัสนะครับ จะจะไม่ใช้รถอย่างอื่นครับจะใช้รถบัสอย่างเดียวขนนะฮะ เส้น ที่รถ รถบัสของ โคราชระยองโคราชชลบุรีโคราชจันทบุรีเนี่ยนะครับ เราจะเหมารถพวกนี้นะครับไปส่งทหารพราน ในจุดต่างๆนอกจากว่ามันไปไม่ได้แล้วก็จะอาจจะมียิมซีมรับ อของทหารมารับ เป็นทอดอีกทอดหนึ่งนะครับ วันนั้นเราเคลื่อนย้ายผมก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนผลสุดท้ายก็ รถมาจอดที่น้ำยืนนะ ในเวลาช่วงเช้านะครับ ก็เลยรู้ว่าโอ้เรามาที่นี่เองมาเพื่อน้ำยืนนะครับ นะครับแล้วก็ กองร้อยผมได้เคลื่อนย้ายไปยัง เก้าสองศูนย์ฮะได้เคลื่อนย้ายไปไปตั้งฐาน ปฏิบัติการชั่วคราวนะครับที่วัดบ้านโนนสูงเลยนะครับ อยู่ที่วัดบ้านโนนสูง จากนั้นก็ มีการ ส่งพวกเราเข้าไปอยู่กับเขมรแดงนะครับ ส่งพวกเราเข้าไปอยู่เขมรแดงครับ จากนั้นเขมรแดงก็ถอนตัวเข้าไปในในประเทศกัมพูชานะครับ ทีนี้เราก็รับหน้ากับ ทหารเวียดนามโดยตรงเลยนะครับเผชิญหน้ากับทหารเวียดนามโดยตรงเลยนะครับช่วงเวลานั้นผมกองร้อยผมย้ายฐานบ่อยมากนะครับ ย้ายฐานบ่อยมากเลยครับ จนยันบ้านแก้งเรืองยันหมุนบ้าน บ้านแค่ดอนนะครับ บ้านแค่ดอน บ้านโนนสูงบ้านแปดอุ้มอยู่มาหมดครับ เพราะว่าทำไมเราถึงย้ายฐานบ่อย พอพอเราทำฐานเสร็จปุ๊บเวียดนามก็ยิงปืนถล่มใส่ฐานเรานะครับ ยิงลงรอบฐานเราอยู่นั่นแต่เดชะบุญนะครับมัน มันผมไม่เคยเห็นมันลงในฐานสักสักนัดหนึ่งนะฮะไม่มีเลยนะอืมมันมีแต่ลงรอบฐานคือง่าย ขนาดเข้าไปอยู่ในผีป่าช้ามันก็ยิงใส่เราอีกนะผีป่าช้าน่ะ แต่มันเป็นยังไงก็ไม่รู้ลูก ลูกมันด้านครับหลายลูกเหมือนกันยิงลิงตกลงในป่าช้าน่ะมันมันไม่ระเบิดนะครับแต่ถ้าเลยไปเลยป่าช้าไปประมาณสองสามร้อยเมตรมันจะระเบิดทุกลูกเลยนะครับ แล้วก็ไปโดนสัตว์เลี้ยงชาวบ้านพวกวัวพวกควายเขาเลี้ยงไว้กลางทุ่งนาข้างๆไอ้ป่าช้านะก็ มีสัตว์เลี้ยงเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บนะครับ ของ ทรัพย์สินชาวบ้านนะครับ ย้ายไปไหนมันก็ยิงถล่มปืนใหญ่ใส่นะครับ ผลสุดท้ายแล้วก็ มีคำสั่งให้จัดกำลังขึ้น ไปที่ภูปัดช้างนะครับเพื่อไปประจันหน้ากับ ทหารเวียดนามที่ซึ่งไม่ไกลกันกับเรานักนะครับนะไม่ห่างไกลมองเห็นกันนะครับง่าย มองเห็นเขาเขาก็อยู่ ก็มองเห็นเขาเป็นลูกอะนะครับแล้วก็ถ้าเรามีกล้องส่องทางไกลก็อาจมองเห็นคนนะครับ นะมองเห็นคนครับ ก็ถือว่าไม่อยู่ไกลกันนักนะครับก็ประจันหน้ากัน แล้วมันก็มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่ ผมเกือบตายนะครับนะ วันนั้นผมมันจะมีประมาณแต่ก่อนมันมีอยู่สามฐาน ที่ที่ภูปัดช้างนะมันจะมีอยู่สามฐาน ฐานล่างเขาเรียกว่าฐานมิตรมิตรนารีแล้วก็จะมีฐานกลางแล้วก็ฐานบนสุดฐานบนสุดเนี่ยก็ ก็จะจะประจันหน้ากับทหารเวียดนามอยู่ฐานกลางคืออยู่ตีกลางเขาพูดง่ายฐานล่างก็คืออยู่ตีนเขา ทีนี้เอาไปมานายมองเห็นว่า ไม่รู้ไงไงนาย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 คิดว่าพูดง่ายว่าทำไมถึงมีฐานกลางนายคิดว่าเวลาฝ่ายตรงข้ามจะเข้ากลางเราเนี่ย เราจะมีทหารอีกชุดหนึ่ง รอคอยอยู่แล้วพูดง่ายงั้นน่ะมันก็จะไม่มีปิดช่องโหว่พูดง่ายงั้นน่ะ ปิดช่องโหว่ ก็เลยเอาไปเอามาก็เลยทีนี้ก็ วันนั้นมีการหามคนป่วยลงมานะครับเขาเป็นไข้มาเรียผมไม่รู้ว่าไม่ใช่กองร้อยผมนะ ตอนนี้ผมมาอยู่ฐานมินารีฐานล่างสุดแล้ว มาอยู่กับทหารทหารสัตว์สัตว์ต่างครับ มาอยู่กับทหารสัตว์ต่างประมาณ สิบสองตัวก็พวกม้าพวกลาพวกล่อนะครับไว้ขนเสบียงขึ้นไปส่งเพื่อนข้างบนที่อยู่บนสุดอ่ะ ขนน้ำขนข้าวขนอะไรทุกอย่างไปส่งเพื่อนนะครับพวกผมก็เป็นหน่วยคุ้มกันทหารล่อแล้วก็จะมีทหารสุนัขสงคราม จาก อำเภอปากช่องมาอยู่ด้วยสองสองท่านนะครับ มาอยู่ด้วยแล้วก็สุนัขสองตัว แล้วก็มี นายทหารชั้นประทวนอีกสองนายที่ที่ดูแลสุนัขอยู่เพื่อมาคอยกู้ระเบิดให้พวกเรานะครับเวลาเราไปลาดตระเวนอย่างเงี้ยหรือว่าเราไปส่งข้าวส่งน้ำเนี่ย สุนัขสงครามจะต้องเดินออกหน้าครับจะคอยคอยตรวจตาระเบิดนะครับ ทุกชนิดที่ขวางทางอยู่นะครับ พอวันนั้น เขาหามกันลงมาคนป่วยนะครับ บอกว่าเป็นไข้มาเรียแต่ผมไม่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 แน่ใจว่าไม่ลืมแล้วกองร้อยไหน หามกันลงมาเขาก็วอเขาวอแล้วก็วิทยุขอเอ่อขอรถแล้วล่ะฮะขอรถ ขอรถจะเข้ามารับอ่ะ ให้มารับคนป่วยที่ตีนภูปัดช้างส่วนแยกที่สิบหกตอนนั้นท่านดำริจรดลนะฮะน่าจะน่าจะเป็นท่านผู้การดำริจรดลนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็รถก็มานะครับรู้ว่ามีคนป่วยรถก็มาแต่ว่ามันวันนั้นมันเข้ามาไม่ได้ครับ ก็คือมันจะเป็นทางที่ทหารช่างเขาเกรดทางเข้าไปถึงยันตีนภูปัดช้างเลยเพื่อจะเวลาเราส่งเสบียงอาหารส่งเสบียงกำลังบำรุงอะไรนี้มันจะได้สะดวกมันไม่ต้องไม่ต้องให้ให้ทหารเดินเท้าหรือใช้รอใช้ล่าเดินใช้ใช้ลาใช้ลาใช้ล่อใช้ม้ามันทุกเดินไปถึงตีนภูปัดช้างเพราะมันไกลนะครับ ก็เลยทหารช่างก็เลยเกรดทางจากบ้านโนนสูงเนี่ย เกรดไปยันยันยันถึงโน่นเลยถึงตีนภูปัดช้างที่รถก็วิ่งเข้าวิ่งออกได้สะดวกนะครับรถมาส่งสปมาส่งน้ำมั่งเนี่ย นะ รถมารับคนป่วยหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่ภารกิจที่ผู้บังคับบัญชาสั่งรถก็ต้องมาครับ ก็รถเข้ามาแล้วแต่ว่ามันเข้ามาไม่ได้เพราะว่าทหารเวียดนามมันยิงสกัด ยิงสกัดนะยิงสกัดไม่ให้มา รถก็ถอยออกไปที่บ้านโนนสูง ทีนี้คนป่วยก็มานอนรอรถรถรถก็ยังไม่มารถมันยังมาไม่ได้ครับ ก็คงจะประมาณว่าจะใจร้อนหรืออะไรหรือจะ อะไรผมก็ไม่ทราบกันนะนะ และอีกอย่างเขาเขาเขาใส่เปหามกันลงมานะครับมองออกนะครับ เดินหน้าคนเดินหลังคนเงี้ยแล้วก็มีเพื่อนมาอีกหลายคนเพื่อมามาเปลี่ยนกันเพราะมันลงจากเขามันไกลเหมือนกันนะครับลงจากเขามาเงี้ย บางทีก็ชันบางทีก็ไม่ชันบางทีก็ชันอย่างนี้เลยต้องมีการเปลี่ยนสลับเปลี่ยนกันแบกแบกหามเพื่อนมางั้นนะ หามเพื่อนลงมาครับ คนคนไหนเหนื่อยก็คนนั้นก็เข้าไปแทนครับหามกันลงมาครับ ไม่ใช่หามกันลงมาอย่างเดียวไหนจะต้องมีปืนติดตัวแมกกาซีนระเบิดติดมาด้วยนะครับ เพราะระหว่างทางเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะเจอกับฝ่ายศัตรูไหมทหารเวียดนามไหมอย่างเงี้ยนะ มันก็ต้องมีหน่วยคุ้มกันลงมาอีกนะคุ้มกันคนเจ็บนี่ลงมาครับ เพื่อมาขึ้นรถขึ้นรถเสร็จแล้วเขาก็ถึงจะไปถอนกำลังกลับขึ้นไปข้างบน ก็ปรากฏว่า คนป่วยคงจะทนไม่ไหวครับ แล้วเขาก็ไม่ได้ตรวจสอบกันนะ ผมก็เออจริงๆน่าจะคนตามตัวคนป่วยมั่งเอาอะไรติดตัวลงไปมั่งเพราะมันนี่เออเพราะนี่มันคือสนามรบอ่าซึ่ง ทหารเนี่ยเขามีระเบิดทุกคนครับ บางคนมีเป็นสิบลูกครับบางคนน่ะหรือมากกว่านั้นอีกด้วยซ้ำไปนะครับ นะทั้งระเบิดหลวงทั้งระเบิดที่ซื้อมาจากเขมรแดงนะครับ ทั้งระเบิดที่จำหน่ายไปแล้วไม่ได้เฟี้ยงเงี้ยเขาก็เก็บเป็นของเขาไว้อย่างเงี้ย สมมติว่าเรามีการปะทะกันเงี้ย เราก็จำหน่าย เขาเขาเขาให้ระเบิดเรามาสี่ลูกใช่ไหมล่ะ เวลาเขาจะจดเขาบอกเฮ้ยใครทำอะไรมั่งว่าใครยิงลูกปืนไปกินหมดกี่นัด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ไปกี่กี่นัดใช่ไหมลูกปืนอากาศไปหมดไปกี่นัด ลูก อาร์ พี จี กี่นัด อาร์ พี จี สองกี่นัดปืนกลจานกี่นัดเขาจะมาสำรวจแล้วเขาจะพอสำรวจเสร็จเขาจะส่งไปให้ ส่วนแยก เพื่อจะขอเบิก อาวุธที่เรายิงไปทั้งหมดกลับคืนมาให้เราในในรอบสปต่อไปในรอบเสบียงต่อไปเงี้ยอย่างผมสมมติว่าผมเนี่ยผมมีระเบิดอยู่สี่ลูกเนี่ย ผมจำหน่ายว่าปาไปสองลูกแต่ที่จริงผมไม่ได้ปาหรอก เขาก็ลงรายละเอียดไปปุ๊บ เนี่ยเขาเอาก็ระเบิดมาให้ผมสองลูก พอถึงมาส่งเสบียง นะทั้งที่ผมไม่ได้ปาระเบิดไปเลยแต่เขามาให้สองลูก ทีนี้ผมก็ได้เป็นระเบิดผมก็มีหกลูกใช่ไหมล่ะ ก็เป็นของหลวงสี่ลูกจะเป็นของของผมสองลูกเพราะว่าผมจำหน่ายไปแล้วเงี้ยมันจะเป็นลักษณะนี้ก็สะสมแต่เขาไม่ได้ไปใช้อย่างอื่นนะครับเขาก็ใช้ใน สนามรบเนี่ยเวลากลับบ้านเขาก็ฝากคลังไว้นะครับเขาก็จะมีคลังมีอะไรเขาอยู่นะครับ เขาฝากคลังไว้เขาไม่ได้เอาไปด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องอันตรายเรื่องระเบิดนะครับมันไม่รู้จักเจ้าของ เออก็คงจะไม่ได้ตรวจสอบนะแล้วแกก็คงจะ เจ็บป่วยมาเรียก็รู้อยู่แล้วไม่รู้ว่าลงสมองไม่ได้ขึ้นไม่ไม่รู้ไม่รู้ว่าลงกระเพาะหรือขึ้นสมองนะฮะ แต่ขึ้นสมองเนี่ยอันตรายมากนะครับ ก็ผมเป็นหลายครั้งกันมาเรียเนี่ย สมัยที่เป็นทหารอยู่ ในช่องบกก็เป็นทั้งสองครั้งอะมาเรียนะฮะ แกก็ คว้าระเบิดออกมาจากแถวไหนไม่รู้จากเอวหรือจากไหนก็ไม่รู้อะเป็น เอ็ม ยี่สิบหก อะซึ่งเป็นระเบิดที่อันตรายมาก พอขึ้นมาปุ๊บแกก็ดึงสลักออกเลยอ่ะ พอดึงสลักตอนนั้นเอาขึ้นมาปุ๊บดึงสลักแล้วเพื่อนที่นั่งรอบข้างก็ยัง ไม่มีใครสังเกตเห็น พอแกกำลังจะพอแก กำลังจะปล่อยสลักนี่นะ อืมพอดีเพื่อนที่อยู่ข้างๆเขาเห็นกันพอปล่อยเสร็จปุ๊บมันก็ร่วงอยู่ข้างแกน่ะ ร่วงอยู่ข้างแก ระเบิดไอ้ เอ็ม เอ็ม สิบหกเนี่ย เอ็ม สิบหกเนี่ยนะฮะ คือมันจะเราจะนับเป็น หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันห้า หนึ่งพันหกนะครับก็คงจะประมาณ หนึ่งพันหก แต่ไม่เกิน หนึ่งพันสี่ นะไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ เอ่อเกิน หนึ่งพันสี่ ขึ้นไปนะครับนะถึง หนึ่งพันหก บางทีก็อาจจะถึง หนึ่งพันแปด ก็ได้บางลูกนะครับนะ มันจะช่วงอยู่ในอยู่ในช่วงระหว่างนี้นะครับ นะมันก็จะเกิดการระเบิดขึ้นมา ปรากฏว่ามีเสียงปืนไวนะครับเสียงปืนไวเสียงเท้าไวพูดง่าย ไอ้ระเบิดเลยครับเพราะว่าฐานนั้นมันเป็นฐานมิลิเตอรี่มันก็มีพวกผมอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ทหารพรานน่ะที่อยู่นั่นประจำอยู่ที่ข้างล่างเนี่ยสิบสองนายคอยคุ้มกันพวกลาพวกล่อคุ้มกันพวกทหารล่อเขาด้วยนะครับที่เขามาอยู่กับเราอ่ะนะ คอยคุ้มกันเขาเวลาเขาเอาเสบียงอะไรไปส่งเนี่ยแล้วก็ คุ้มกันทหารสงครามไปในตัวด้วยครับ แล้วก็ไปส่งอาหารเนี่ยพวกผมก็อยู่กันได้สิบสองคน อ่ากับรวมเจ้าที่โคงอีกคนหนึ่งก็เป็นสิบสามครับ แล้วพวกที่หามกันลงมาก็อยู่ประมาณ เป็นสิบนะครับเป็นสิบเพราะก็ต้องมาเปลี่ยนกันอ่าคุ้มกันเส้นทางด้วยอ่า แล้วทหารลาทหารล่อเขาก็นั่งกัน กระจายกันอยู่ เขาก็เตะระเบิดเขาเตะมาตรงที่ไม่มีที่มีคนน้อยที่สุดแล้วเขาก็เก่งกันนะคนนั้นนะเออผมจำชื่อเขาไม่ได้ คิดหน้าก็ไม่ออกทุกวันแต่รู้ตัวว่าเขาเป็นคนคนร่างใหญ่ผิวดำนะครับ ตัวตัวใหญ่ร่างใหญ่ผิวดำนะครับ ไม่รู้ว่ากองร้อยไหนนะ เขาปาดเข้ามาเตะด้วยคอมแบทเลยเตะระเบิด ซึ่งตอนนั้นผมขั้นตอนผมเห็นหมดทุกอย่างแต่ผมก็ทำอะไรไม่ถูกยังไงเพราะว่ามันมันมันเสี้ยวของเสี้ยววินาทีนะครับมันไวมากช่วงเวลานั้นเราทำอะไรไม่ถูกเลย เราเห็นแต่เขาว่าดึงสลักมาเขาก็ปล่อยระเบิดเลยนะมันเป็นเสี้ยววินาทีเลยปล่อยระเบิดไอ้พวกนี้หันมาเห็นก็ เตะเลยอีกคนอีพวกนั้นวิ่งหนีพวกนั้นไม่ใช่วิ่งแล้วถลาหมอบเข้าใจไหมครับลุกขึ้นวิ่งแล้วก็ถลาถลาหมอบคานหนีนะครับเพราะวิ่งวิ่งไปตรงๆไม่ได้มันสะเก็ดมันอาจจะสาดโดนด้านหลังเราเนี่ย พอลุกขึ้นได้แล้วก็วิ่งแล้วก็ถลาหมอบไปแต่แถวนั้นมีแต่โขดหิน อ่าไม่เป็นโขดหินและเกละกะอ่ะ มีดินเป็นนิดนึงแค่นั้นเองแล้วก็เป็นโขดหินโขดหินหินบางโขดหินก็เรียบนะเป็นพื้นกระดานนะเรียบให้เรานั่งเล่นนั่งทานข้าวนั่งอะไรกันนั่งสนทนากันได้บางโขดหินก็เป็นโขดใหญ่ ต้องปีนขึ้นมานั่งครับ อันนี้ตรงนั้นก็เป็นเวิ้งใหญ่เป็นโขดหินเวิ้งใหญ่ก็นั่งคุยกันนะ เขาก็สวมวิญญาณเพชฌฆาตเตะระเบิดทันทีเลย เอ็ม ยี่สิบหก ปรากฏว่ามันกระเด็นมาทางผมนี่ครับผมนั่งอยู่จ่าพลเกตแก้วสองคนน่ะ เขาเตะมาทางผมครับ เอ้ยผมไม่แน่ใจว่าพี่พลแกเตะต่อหรือเปล่าไม่รู้นะตอนนั้นอ่ะ มันเตะน่าจะเตะสองทอดแต่ผมว่านะแต่ผมความคิดผมมัน คับคล้ายคับคาอยู่นะฮะมัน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 ยังแย้งกันอยู่ว่าวันนั้นพี่พลเนี่ยแกพลเกตแก้วแกได้เตะระเบิดออกมาจากจากห่างจากผมหรือเปล่าเพราะมันมาหาผมระเบิดไงแกก็นั่งอยู่ใกล้ผมนะ น่าจะได้เตะนะถ้าผมความคิดผมมันกำลังเอ่อ ความจำกำลังขยับขยับเข้ามาเรื่อยไงนะผมเคยพูดไปว่าเตะมาแล้วมันก็ระเบิดนะครับมันมีอีกคนเตะนะผมผมคิดว่านะแต่กับพี่พลเกตแก้วแต่ไม่ไม่ใช่ผมเตะนะ เตะนี้จากนั้นเราก็พุ่งเข้าหาโขดหินนะครับหลบ แต่ไม่รู้ระเบิดไปทิศทางไหนทางไหนแล้วเพราะว่าเราเราก็โดดหลบเข้าไปในซอกหินนะพูดง่ายไม่ได้มองเพราะว่ามันมันถึงเวลาระเบิดมันแล้วใช่ไหม พอผมเข้าไปในซอกหินได้ครึ่งตัวนะระเบิดสนั่นหวั่นไหวเลย มีบาดเจ็บหลายคน รู้สึกว่ามีคอมเมนต์มามีคนเสียชีวิตด้วยนะครับ เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยกำลังปฐมพยาบาลคนเจ็บกันอยู่อ้าวปืนใหญ่เวียดนามยิงซะแล้ว ก็เราไปบอกพิกัดมันไงครับ มันรู้ มันพิกัดระเบิดของเราเนี่ยมันรู้เลยอ่ะมันยิงโอ้โห โอ้ ยิงถล่มเราอยู่ประมาณสักสามสิบนาทีนะนะครับประมาณสามสิบนาทียิงถล่มเรานะครับ สามสิบนาทีนี่ก็ถือว่า แทบกับเป็นแทบถือว่าเป็นวันนะครับนะปืนใหญ่ถล่มเราเนี่ย เราต้องจับคนบาดเจ็บเนี่ยนะครับยัดเข้าในซอกหิน มันมีซอกไหนมั่งแถวนั้นมันเป็นหลืบหินหลืบไหนมั่งเขาจับยัดยัดจับยัดจับยัด เออถ้ามันมีที่หลบไอ้คนไม่เจ็บก็ เข้าไปหลบกับไอ้ไอ้คนเจ็บ ไอ้คนไหนหาโขดหินที่มันเป็นซอกเป็นหลืบที่จะหลบลูกปืนใหญ่ได้มันก็วิ่งหาที่หลบนะ ก็เราไม่มีโอกาสที่จะตอบโต้เขาไงครับเขาเขายิงปืนใหญ่มานั่นตั้งหลายกิโลนะฮะยิงถล่มเรานะแล้วมันก็ลงแม่นจริงๆนะครับโอ้โห แต่มันไม่โดนจังๆแค่นั้นเอง นี่รอบห่างจากที่เราอยู่ห่างไปสิบเมตรมั่งอื สามสิบเมตรมั่งเงี้ยเวลามันโดนหินนะครับ ลูกปืนใหญ่มันจะไม่ดังบุ้มนะครับ ถ้าเราอยู่ใกล้ๆในที่เกิดเหตุนะ มันจะดังเพ่ง เพ่งอย่างนี้เลยมันจะดังเพ่งเพ่งเพ่งนี่เลยมันจะเป็นดังบุ้มนะถ้าคนอยู่ไกลใช่ถ้าคนคุณอยู่ห่างไปกิโลสองกิโลสามกิโลเงี้ยมันดังบึ้มแน่นอน แต่ถ้าคุณอยู่ใกล้ๆมันนั่นน่ะอยู่ห่างสิบเมตรยี่สิบเมตรเนี่ย มันหมายถึงว่ามันถูกหินนะครับไม่ใช่ถูกดินนะ หมายถึงว่ามันถูกหินหัวระเบิดมันยิงลงมามันมากระแทกหินเพราะแถวนั้นมันมีแต่หินทั้งนั้นเลยมีแต่โขดหิน มันจึงดังเพ่ง เพ่งเพ่ง โอ้มันยิงอยู่ ร่วมสามสิบนาทีนะครับ ทั้งคอทั้ง จรวด อากาศยานทั้งปืนใหญ่มันทั้งไอ้ จรวดอะไรขนาดมันเลยไม่รู้ผมก็ลืมชื่อแล้วแหละ จรวดเขียวๆมันนะ ดาวมันไม่ระเบิดบางทีมันแถไปก็พอพอเลยฐานมิตรนารีฐานผมไปหน่อยปุ๊บใช่ไหมล่ะโขดหินก็จะหมดแล้วก็จะเป็นทรายไปเรื่อยเลยนะทรายไปตามทางถนนน่ะมันก็จะเป็นทรายไปผสมดินลูกรังไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นทรายช่วงแรกนั่นก็จะเป็นลูกดินลูกรังกว่าจะถึงหมู่บ้าน เนี่ย มันเวลามันลงลูกไหนไม่ไม่ระเบิดมันก็โอ้โหเหมือนงูเลื้อยฮะ งูเลื้อย ส่ายหัวไปเหมือนงูเลื้อย จนหมดฤทธิ์มัน เวลาลูกไหนมันไม่ระเบิดถ้าลูกไหนมันระเบิดมันลงหินก็ กว่าจะมารับคนเจ็บได้รถ ก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรนะครับผมนั่นก็หวุดหวิดเลยนะครับ เกือบตายวันนั้นนะเพื่อนเตะระเบิดมาหานะครับ เรื่องแบบนี้เราไม่คาดคิดนะครับมันคือมันเกิดขึ้นมากระทันหันนะมันก็ ตั้งรับแทบไม่ทันนะครับในเรื่องแบบนี้เพราะมันเกิดขึ้นกระทันหัน ไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะครับ นั่นคือเหตุการณ์ที่พอพอที่พอพอที่ผมจะจำได้ในในอดีตที่ผ่านมาที่ ยุทธการดีแปดหรือช่องบกน้ำยืนนะครับจังหวัด อุบลราชธานีนะครับ ถ้าต่อมาก็มีเหตุการณ์อีกแบบนั้นก็โอ้โห ยิ่งกว่าไอ้ระเบิดตัวนี้อีกครับ ก็ผมเคยเล่าแล้วแหละก็จะมาเล่า ให้ฟังอีกย้อนให้ฟังอีกนะครับ ก็จะผูกเรื่องที่ไม่เอาเรื่องราวที่เป็นจริงที่ผ่านมาเนี่ย เรื่องสองเรื่องสามเรื่องมาผูกเป็นเรื่องเดียวมามาเล่าทีเดียวเลยอย่างนี้นะครับอาจจะใช้เวลา สี่สิบห้าสิบนาทีอะไรประมาณนี้นะครับ ช่วงเวลานั้นนะครับ